มาเล่นเกมสะท้อนสังคมเด็กไทยกันค่ะ นี่คือเกมขายพวงมาลัยสี่แยกที่ออกตัวเต็มมาแล้ว โดยเราจะสามารถสร้างตัวละครได้ด้วย แล้วก็วิ่งขายพวงมาลัยตามสี่แยก นอกจากนี้นะคะ เรายังพัฒนาฝึกทักษะการร้อยพวงมาลัยขายด้วย โอ้โห สุดยอด และก็ยังมีเนื้อเรื่องในห้องเรียนให้พวกเราติดตามกันแบบใกล้ชิดนะคะ มีทั้งตัวละครครูเพ็ญศรี เพื่อนนักเรียนในห้องนะคะ ที่มีหน้าตาน่ารักบ้องแบ๊วกันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย ซึ่งการดำเนินเนื้อเรื่องในห้องเรียนเนี่ยก็อาจจะมีเหตุการณ์ต่างๆ ให้เราเลือก choice ได้ด้วยนะคะ เช่นเพื่อนขอลอกการบ้านเราก็เลือกได้ว่าจะให้เพื่อนลอกหรือจะเก็บเงินค่าลอกนะคะพวกเธอ โดยความสนุกของเกมนี้นะคะ ไม่ใช่แค่วิ่งขายพวงมาลัยอย่างเดียวนะคะ ยังมีความท้าทายอื่นๆด้วย เช่นถ้าวิ่งตัดไฟแดงเนี่ยก็จะถูกตำรวจจับ หรือเหตุการณ์แทรกแซงต่างๆ ที่โผล่เข้ามานะคะ เกมฝีมือคนไทยสะท้อนความเป็นไทยได้ดีถ้าอยากสนับสนุนนะคะ ตอนนี้ตัวเต็มออกแล้วไปซื้อได้เลยใน Steam ค่ะพวกเธอ